บอกแม่นอ้อลำอยากได้ลำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนโหให้คืน โอ้เออ
ยานาบูดลา
เดี๋ยวนี้เพลง
จ้า
ติดชาร์ตอยู่เดี๋ยวนี้ยังมาแรงอยู่
แมน
ตัวนี้6 ล้านแล้ว ยังมีอีกต่อมาอีกก็คือ
ที่หลานนอนตื่นไหมตลก
ของบอด
จ้า
ของบอดเพลงหยังก็เฮ้อ
ยืนหนึ่งมันเขายืนเมาแมันอาย
ไอ้อยากฟังอุ้งอิงว่าดี
ยืนหนึ่งมันเขายืนหนาเท่ามันพยาหลอด
คือคิดพ่อ เอาว่าจักบาทเนี่ย จัดดนตรีใส่ดนตรีจักบาทเนี่ยครับผม
โอ้ย
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาว เสียงเขาอ้านควันให้ฮักยืนมันโลดเด้อ สุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอาย
ลูกคอยเมียลูกคอยเมีย
ขอบคุณค่ะ
มันใส่เสียงสูงหลาย เป็นตนมัน
คนว่าดีว่าเป็นว่าไปจะได้ก็เป็นแต่ฟัง
เอามาให้ข่อยน้ำเนี้ย ให้ตะบอลอิงและบอลเวอร์น้ำเนี่ย
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับของ
อิง
บอสโจยมนินทร์ครับของอุ๋งอิง ของอุ๋งอิงจะเข้าวันที่2
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
เข้าวันที่ 2
วันนี้พรุ่งนี้รู้สึกว่าจะสิ้นเดือนแล้วพรุ่งนี้แมันบอ
แม่น
พี่น้องได้ไปได้ตัวดีไป คันได้ระบอกข่อยได้เด้อ
โอ้ ว่ามันสิบอกเพิ่น
สวัสดีค่ะ
คันว่าท่านได้ตัวดีแล้วมาเอาน้ำข่อยหลายหลาย
ไม่ยัง
หมาน้อย
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
ใช่
ครับโจยมนินทร์
โจโรมานิน
ครับ วันที่2นี่ของอุ๋งอิงสิไปเขาอีก
หัวหน้าพอมันลองพอหญิงร้องนี่พอโจร้องนี่
เออ
ไปยังสิล่ะ
เป็นคือวางสั่น
คือน้ำไหลนี่
เว้ย
โอ้
มวน
มวน
ดนตรี
คนก็ลองมวน
มันเป็นเพลงที่แบบว่าเข้าไปลึกซึ้งอยู่ในลำไส้กระเพาะใหญ่เส้นอาหารของชีเรา
โอ
ถ้าเบิ่งไปยังปีใหม่สงกรานต์นี่เพลงนี่จะติดฮอตฮิตอีก
้ แม่น
เจ้าบ่เห็นบ่โจแบบเท่ๆ
เออ
ปีละมาแรงจังซี่ล่ะ
บอกสิ
เออ ถ้าเบิ่งยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันได้
เจ้าลองได้ปะ
ได้อยู่
ว่าให้ฟังกันนะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผู้ไข่ป้อนแขน
โอ้ผูกแขนปลอดภัย
แขนปลอดภัย โอ้ย
เดียวกัน
มันจะสิว่าไปยังไงแต่คือว่ามีเพลงเจ้าอยู่
เพลงไหน
กระเทยรุ่นพี่
ฮะ
กระเทยรุ่นพี่
จำไม่ได้หรอก
4 ปีแล้วอัดไว้
เออนั่นละ
เป็นกระเทยมือใหม่
พี่น้องมาไทยกัน
เป็นลูกสายหัวแก้วหัวแหวน อยากแลนน้ำคนผู้บ่าวอยากแตกสาวพอกระรับบ่ได้ โอ๊ยเป็นอย่างของเว้ย แต่ตีอยู่ เราเงือดไหล เล่นไปทางอื่นในสนุกเว้ยละเลียแต่ตีเว้ย
เอาว่าดีๆได้ว่า
โอ้ยข่อยมันว่าเพลงอินดี้ว่าเก่ง
เอาขึ้นสร้างว่าเถอะ
อันว่าดีๆมาลำเพิ่นเลยอยู่
ว่าแล้วเพิ่นไหนอยู่
เออ
ห้วยพอมาจากบาทมันเป็นยังอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย เอาเงินก่อน
ซ้ำนี่ก็ได้เงินโอ้ยเงินไหล
คือมวนแต่พี่เว้ย
ยังเป็นคนเก่าถึงเราพอได้พบกันแล้วนะ
อาจารย์มา
เราบัตรอะไรขึ้นมา
คนละเลี้ยวหา
ไม่
ว่าเป็นเรามาแล้วแต่เนี่ย
อีหลา
ไปใส่บุ
ให้อีหลาว่าอีกให้อีหลาเนี่ยไปให้ว่าอีก เอาเพลงชาหวานหวานเย็น
เพลงสาบอะค่ะ
หวานหวานเย็นเย็น
เออเอา
หวานหวานเย็นเย็น
เออ
ถ้าพี่ถ้าน้องศิลปิน กำลังแต่งตัวครับผมมาอาจารย์ครับ
ไหนอาจารย์เพลงมาหน่อยค่ะ
เฮ้ยมันคือเสียงตุ๊กตาในฟิล์มจังหวะ
มันเป็นยังไง
พี่นกคีโอไปสั่น
เอาตี
โอ้ย
ไปในเบอร์ทุกคนมาเลย ขอบคุณค่ะ
ไปแม่
แล้วแม่หมอดิง ไปหมอดิงก็ไป
ประเภทเงินนี่ติดหีหมากับน้ำจิ้มเมาได้เลย
โอ้ยเนาะ ไม่ละ
ตีไม้จนตายไปแล้วฮะแล้ว
เดี๋ยวไปลูกสาวไปก่อน
รับบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมเป็นที่รักจากนี้ กระผมจะขอนำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชม มาพบและสัมผัสกับศิลปินสาว ตัวน้อยๆกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ทีบเก่าๆกางเกงขาเขาเสื้อแทนน้ำ หน้าบอกลุยลุยออกทางผู้ให้ผู้ให้บ้านบ้าน เป็นอุ่นใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน หูโตฟังกันบ่พอ เว้ากะ เนาะอายคนผู้หล่อให้เห็นกะบัง ฟ้าเฮ็ดบาปคักเฮ็ดให้ความหักไก่พากระดอง เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัว
บอกความกันที่ได้หลายแท้
ต้องพอ ยอบ่เป็นตายคือต่อบ่อยากฟังอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหงหากันที่บ้านกับหงบ่ถึงบงตรงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าลงผู้นี้เลือกเอาสายน้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แค่พักกระเดาคง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นห้องหากันที่บ้านก็คงบ่ถึงบอกว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงคุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสายน้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคงผม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเอาซา น้องบ่สม อายดอก